คอมเมนต์ หรือเพื่อคำแนะนำชี้แนะนะ เป็นคนแรกก่อนครับ ขอเรียนเชิญครับ
ในภาพรวมแล้วก็จะเห็นว่า ครูเฮาประกวดแข่งขัน มีความตั้งเจอ ที่จีเซอภาษา แล้วก็สื่อสาร ตามหัวข้อ ก็ เรียกว่า มีความพยายาม กันทุกคน แต่มีข้อที่น่าสังเกต ในการปะ หรือการเซอคำผิเหลือนี้ มัน ก็จะมีการ เปลี่ยนแปลง ทางภาษา ตามหลักของโรเบิร์ตสัน ซึ่ง เพิ่นเป็นนักภาษาระดับโลก บอกว่าภาษาเนี่ยมันจะมีเพี้ยนเพี้ยน ในลักษณะที่ว่า ท้องที่ท้องถิ่นปะกันอย่างเลอ แล้วก็ภาษาที่เซอกันอยู่เป็นประจำ มักที่มามีอิทธิพล ในการปะ ที่เฮา ปะพวนกันเมื่อนี้เนาะ ก็เรียกว่า ยกตัวอย่างคล้ายๆว่าตั้งเจอจิปะเขาเป็นสำเนียงพวน แต่ <laughs> มันก็ยังติดสำเนียงไทยแม่ฮะอยู่ <laughs> แล้วก็ติดสำเนียงไทยเหนือ หรือ ภาษาล้านนาอยู่เป็นบางคนเนาะ แล้วบางคนก็มีการเซอวงศัพท์ที่เรียกว่า ติด ภาษาท้องถิ่นเนาะ อย่าง บุรุษที่หนึ่งหรือเซอแทนตัวเองว่าน้อง เนาะ อันนี้ก็เรียกว่าสุภาพดี แต่ถ้าจีเฮอเป็นพวนแท้ๆ ถ้าจีเฮอสุภาพแล้ว มักจีนิยมเซอ คำว่าเฮา เฮาจีดู เป็น คำที่ม่วนกว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นความเห็น เล็กๆน้อยๆในการปะกันมื้อนี้ แต่ในภาพรวมแล้ว การเฮอคะแนนมื้อนี้มันก็มีอยู่สามอย่าง คือว่าปะถูกต้อง มองเป็นธรรมชาติ มาดดูดี อย่างละ 10 คะแนน แล้วรวมกันแล้ว เผลอจะได้คะแนนเท่าไหร่ ก็ แล้วแต่คณะกรรมการที่ให้ความเห็น แต่มีน้องผู้หนึ่ง มีลูกเล่นที่เฮาท่าบอกว่า ปะมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว ขอให้ได้ที่หนึ่งเน้อ ก็ขอให้ได้แท้ๆเน้อ จบแค่นี้แล้ว
ขอบคุณอาจารย์อุทิศเป็นอย่างสูงค่ะ